กล้วย เป็นอะไร ฮะง่วงนอนเหรอ อยากนอนบ่ลูก อยากนอนบะ ก้านกล้วยอยากนอนบะ ฮะ ก้านกล้วย ก้านกล้วยอยากนอนบะ โอ้ย ก้านกล้วย เอออยากนอนบะนอนแม่นอน นอน นอนเด้อ นอนนอนนอน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่านะคะเฮามาคุยกับน้องควายวันนี้ ก้านกล้วย พากันดื้อเด้อพากันซนหัง เพิงเด้อ พ่วน เออ หาไผ เดี๋ยวหาไผเดี๋ยวสิไปตามให้ ฮู้บ่คะว่าเพิ่นหาผู้ใดหาลูกเพิ่น บุญโชค บุญโชคบ่หาบุญโชคบ่ เดี๋ยวสิไปตามหามาให้เด้อว่าอยู่ไส บุญโชคอยู่ไสเนาะบุญโชค นะเอิ้นชื่อบุญโชคบุญโชคเฮียบ่ลูกลูกเฮียบ่ อยู่นี่ค่ะโชคไปหาแม่เดี๋ยวนี้ แม่ตัวเลียวหาอยู่ โชคน้อยโอ้ยมากินเพืองอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่กับไก่นี่ อยู่กับไก่นี่นี่นี่มาขี้หลักกินเพืองยายนี่ อ่านไปกินต้นกล้วยยายแหละฟูฟูฟู อืม โชคแม่หา ไปหาแม่เดี๋ยวนี้ อืม นั่น กินต้นกล้วยบ่เข้าคอกนะ แม่มองหาบุญโชคไปหาแม่เดี๋ยวนี้ มัดต้นกล้วยยายอัน แอบมาอันกินเพื่อง มากินกล้วย ยาย นี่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  ไปไปหาแม่เดี๋ยวนี้ ไปเลย เข้าคอกไปเร็วๆ ไปหาแม่แม่มองหาอยู่ อืม อืมอืมอืม ไป อืม ไปเลย อืม อีตื้อใหญ่ มาเลยมาเลย มาเลย <laughs> ออกมาชนเฮาเมื่อกี้นี่ ไปไปหาพ่อกับแม่เดี๋ยวนี้ เออได้ไปตามมาให้ได้เดี๋ยวนี้ ขี้ดื้อ <laughs> ขี้ดื้อใหญ่ โชค โชคครับผม โชคบุญโชครู้จักชื่อตัวเองไหม รู้จักชื่อตัวเองไหม ไปหยอกกับแม่เพิ่น เล่นกับแม่หยอกกับแม่เพิ่น หวัดดี บุญโชคหวัดดีครับผม โชคน้อยหวัดดี เอฟ ซี สิ หวัดดี เอฟ ซี สิ โชค หวัดดี เอฟ ซี ออกมา หวัดดีครับผม หวัดดีป้าป้า บุญโชคน้อย จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนำแน่เด้อค่ะ วันนี้ก็มืดแล้วขอไปก่อนนะคะพระอาทิตย์กำลังสิตกดินเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องด้วยค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะ แล้วค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมด้วยค่ะกดกระดิ่งติดตามนะคะเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ นอนแล้วนะคะ ไก่ก็กกลูกแล้วนี่ ไก่ก็เริ่มนี่กกลูกแล้วคือจะนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เราบ่ได้เอาเข้าคอกเพราะปานใดเด้อค่ะ เอาเข้าก็เข้าอยู่แต่เพิ่นออกมาเพราะมันเป็นพื้นที่ของเราทั้งนั้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยแบบบ่บ่ย้านหยังค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะนี่ เป็นพื้นที่นาของเราเนาะค่ะ ทุ่งกว้างเนาะค่ะ พื้นที่กว้างเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ